เอียงวะ
สวัสดีครับช่องเทอตามกี channel วันนี้มากินต้ม ต้มอะไรอะ ต้มอึ่งนะครับต้มอึ่ง จะไงจะไงบรอบรอเลย ข้าวสวยครับ อึ่งย่างครับ อร่อย กินอะไรก่อนนะ นี่ครับต้มอึ่งครับ สดๆครับจับเมื่อคืนนี้ครับ จับจากธรรมชาติบรรยากาศหลังบ้านครับ สุดยอด ครั้งแรกนะครับปีนี้ ชิมก่อนครับ อืม สุดยอดครับท่านผู้ชม ย่างครับ ย่างยังไข่ ปวงจะนับ ปวงอึ้ง เดี๋ยว เหงื่อแตกเลยครับ เหมือนจะเหมือนจะฝนตกครับแต่ไม่ตก นี่ ชิมดู อึ่งย่างครับ หอม เอาสุดๆเลย น้ำซุปนะใช่ไหม <coughs> อ่ะคอ ต้องเสียบ มีใครรู้จะกินบ้าง เนี่ยส่วนขาอร่อยมากครับ เอาสวยร้อนๆ ผักก็มีนะครับ ซูม อาหารป่าทำอะไรก็อร่อย ไข่ไข่ครับไข่ไข่ ไข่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  ไข่อึ่ง กินจนน้ำลายใหญ่ย้อย บรรยากาศเย็นๆนะครับ ประมาณ ห้าหกโมงครับ หลังบ้าน ปีนี้ใครยังไม่ได้กินอึ่งก็คอมเมนต์มานะครับ ใต้คอมเมนต์ เดี๋ยวจะเหลือไว้ให้ตัวหนึ่ง <laughs> ทดลองอึ่งต้มนะครับ ไข่ไข่นะ อึ่งตัวแบบน่ารัก อืมสุดยอด ข้าวสวยร้อนๆ ช้อนยาวก็มีนะครับแต่กินไม่เป็นครับ อ๋อขนาดช้อนสั้นครับ ไข่ไข่นะ ย่าง ย่างไฟอ่อนๆครับใช้เวลานานนะ นี่ สุดยอด กินแล้วจะติดใจ อร่อยมาก กินข้าวด้วย พริกปลอมครับพริก มือกล้องยังกลืนน้ำลายตามยอด กับข้าวเย็นครับ สงกรานต์ที่ผ่านมาสนุกไหมครับกลับบ้านกัน บ้านผมเนี่ยโควิดเพียบเลย หลังสงกรานต์ก็มาสู้กันใหม่ครับ ได้กินต้มอึ่งก็มีกำลังใจกระดูกติดคอ อือหือ มันผักด้วยครับกินข้าวต้องมีผักขาดผักไม่ได้ ถึงหน่อย จริงๆอยากพูดลาวนะแต่พูดไม่คล่อง มันจะหลุดเขมรเรื่อยๆเลย ช่วงนี้ใครว่างก็มาเที่ยวบุรีรัมย์ได้นะครับ นี่ ต้มทั้งตัวนะครับ ถ้าปลาไหลเขาเรียก ต้มเปรตนี่มาต้มต้มเปรตอื่น เขาบอกคนอีสานกินอะไรแปลกๆ สุดยอดครับ ดูดูมาทั้งยวง นะครับ ไข่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม ไข่อิลี ใครไม่ได้กินคลิปเนี้ยพลาด ยุงเริ่มมาแล้วครับเริ่มตะวันตกดินแล้ว คลิปต่อไปใครอยากให้ผมกินอะไรนะครับคอมเมนต์ลงมาได้นะครับใต้คอมเมนต์ ช่วงนี้ ผู้ติดตามกำลังเพิ่มครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ เทอตามกี Channel ด้วยครับ ไข่อึ่ง หลังบ้านในเมืองนะครับแต่ ธรรมชาติดีมากเลย ทั้งจักจั่น นกกาเหว่า เสียงกบก็มีครับ ธรรมชาติ เสียงอย่างอื่นก็มีนะครับแต่ไม่บอกครับมันเป็นอะไร เห็นธรรมชาติอย่างเงี้ยในเมืองนะครับอยู่ในเมือง สุดยอด อร่อยจริง เมิดอาลาด เอ้ย ถ้าลาวเรียกอึ่งอ่างเขมรเรียกหิง สวยเรียกอะไร สวยก็อึ่งเลยมั้งจำไม่ได้ อือหือย่างนานเลยนะ แกะกินแต่ไข่นะครับเริ่มอิ่ม นี่ เห็นไหม เอาให้ครับ กลิ่นมันเหมือน ตัวเมื่อกี้เหมือน จักรจั่นนะ สงสัยมันกินเขาจักรจั่นเข้าไปครับ เผ็ดเผ็ด ผักก็มีนะครับมะเขือหลังบ้าน สุดท้าย อืม เดี๋ยว รดน้ำนะครับ จะงานบรอ สีบานมือปรึก อืม ได้ท่านผู้ชม หมดแล้วครับ ผมไม่พอแค่นี้นะครับ ยุงเริ่มไล่แล้ว ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเทอตามกี channel จูกะสวัสดีแมวบางโปรดกรุบกรุบเนี่ยสวัสดีครับ